สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับแล้ววันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวเขาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแล้วที่ดินแปลงนี้ยังติดในส่วนของคลองน้ำสาธารณะเป็นที่ดินหน้ากว้างเหมาะกับการที่ท่านผู้ชมต้องการหาที่ดินทำเกษตรหรือว่าทำโคกหนองนาน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับในวันนี้เราเดินทางกันมาที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงหรือว่านส.4 จนั่นเองนะฮะที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 18 ไร่ 63 ตารางวาเสนอขายในราคาไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 70 เมตรบริเวณทางด้านท้ายนะครับก็จะมองเห็นในส่วนของวิวเขาบางแกกแล้วก็จะมีในส่วนของเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยบริเวณทางด้านหน้าติดทางสาธารณะซึ่งจะเป็นที่ดินหน้ากว้างมีความยาวถึง 180 เมตรซึ่งจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับน้ำประปาไฟฟ้าย้ำว่ามาถึงแล้วนะครับสามารถที่จะอยู่อาศัยได้ทำเกษตรทำโคกหนองนานะครับหรือว่าจะชวนพี่ชวนน้องนะครับมาแบ่งแปลงก็ยังสามารถที่จะทำได้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างส่วนเบอร์โทรตรงนี้ก็เป็น ID Line ถ้าท่านผู้ชมโทรมานะครับแล้วอาจจะไม่ได้ยินเสียงของผมอาจจะเป็นเสียงผู้หญิงรับสายนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยได้เลยหรือว่ารายละเอียดก็สอบถามกับเขาได้เลยนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะให้รายละเอียดกับท่านผู้ชมในบางครั้งได้ดีและได้มากกว่าผมด้วยซ้ำนะครับเบอร์โทรตรงนี้ย้ำว่าเป็น ID Line ด้วยในส่วนของวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้ย้ำว่าบริเวณทางด้านท้ายเป็นในส่วนของคลองน้ำสาธารณะผมก็จะใช้ในส่วนของเส้นสีฟ้านะครับที่เข้ามาเป็นสัญลักษณ์ในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินเส้นสีแดงจะเป็นในส่วนของแนวขอบเขตเส้นสีเหลืองจะเป็นในส่วนของทางสาธารณประโยชน์เอาละครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูในส่วนของภาพมุมสูงแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุ ท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงหรือว่าแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเราลงมาจากในส่วนของถนนลาดยางเส้น 2074 นะครับทุ่งนาน้ำพุนะครับเข้ามาเพียง 500 เมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ห่างจากถนนหมายเลข 333 เนี่ยเพียง 6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นจากภาพมุมสูงได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีในส่วนของวิวเขาไม่ไกลถนนหมายเลข 333 นะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเป็นเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ต้องบอกว่าบริเวณฝั่งตรงกันข้ามก็จะเห็นได้ว่ามีในส่วนของน้ำประปาและไฟฟ้านะครับสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้ ในส่วนของแนวขอบเขตผมไล่จากแนวต้นตาลตรงนี้เลยดีกว่านะครับตรงที่รถผมจอดเนี่ยก็จะอยู่ บริเวณทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ 140 เมตรนะครับก็จะเริ่มมองเห็นนะครับในส่วนของวิวเขาบางแกกนะครับหรือบางคนบางท่านก็จะเรียกตรงนั้นเป็นหมู่บ้านน้ำพุนะครับก็เป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ ก็จะมีในส่วนของพวกอบต.ตลาดสดร้านค้านะครับหรือว่าชุมชนเวลาที่ท่านผู้ชมมาอยู่อาศัยก็สามารถที่จะไปซื้อในส่วนของพวก ตลาดเขาเรียกอะไรนะของใช้ในครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรที่อยู่ในครัวนะอธิบายแบบนี้ดีกว่านะครับอะไรที่อยู่ในครัวนะฮะหรือว่าเป็นของสดหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับก็ไม่ได้ไกลจากในส่วนของบริเวณของแปลงที่ดิน เราไปดูนะครับในส่วนของบริเวณทางด้านของทิศตะวันตกนะครับทางด้านของทิศตะวันตกนี่ก็จะเป็นในส่วนของวิวเขานะครับเห็นได้เต็มตานะครับจากบริเวณของแปลงที่ดินและยังมีในส่วนของคลองน้ำสาธารณะนะครับที่ผ่านยังบริเวณทางด้านท้ายนะครับก็160 เมตรนะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็ขึ้นภาพมุมสูงนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของแนวเขาเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากบริเวณของแปลงที่ดินนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยไม่ได้ต่ำจากถนนนะครับเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าไม่ต่ำจากถนนณปัจจุบันนะครับในส่วนของทางสาธารณะเนี่ยเป็นในส่วนของลูกรังบดอัดนะครับรถเก๋งรถกระบะนะครับสามารถที่จะเข้าออกได้สะดวกนะฮะ บริเวณทางนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งก็จะมีแนวอยู่ที่150 เมตรนะครับยาวจนมาถึงทางสาธารณะที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับบริเวณทางด้านของทิศตะวันออกเป็นทางสาธารณะซึ่งจะมีความกว้างนะครับโดยประมาณ 5 ถึง 6 เมตรเวลาที่ท่านผู้ชมดูจากในจอนะครับอาจจะมองว่าเอ้ยทางมันเล็กหรือเปล่าไม่ใช่หรอกครับซึ่งจริงๆรัศมีของเขาเนี่ยเขากันเอาไว้แล้วนะครับรถสามารถที่จะสวนเลนกันได้นะครับ180 เมตรบริเวณทางด้านของหน้าแปลงที่ดิน เนี่ยนะฮะก็จะเป็นพื้นที่ตรงที่เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับหรือว่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจอทั้งหมดเลยนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับจะอยู่ที่70 เมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมบริเวณนี้นะครับห่างจากตรงนี้ก็จะมีอนามัยบ้านน้ำพุนะครับโรงเรียนคาเฟ่นะครับก็จะห่างอยู่ที่2 กิโลก็ไม่ได้ไกลนะครับแล้วก็ออกไปตรงนี้นะครับออกไปบริเวณทางตรงนี้ก็ไปถนน ส่วนถนนหมายเลข333นะครับเพียง6 กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเราจะเลยนะครับไปในส่วนของ ปั๊มน้ำมันปตท.อบต.ตลาดสดธนาคารนะครับก็จะห่างจาก บริเวณของแปลงที่ดินโดยประมาณ9 กิโลนะครับก็ถือว่าไม่ได้ไกลแล้วก็ในส่วนของห้างโลตัสอำเภอหนองฉางนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยก็จะอยู่ที่18 กิโลนะครับก็จะใช้ถนนหมายเลข333เป็นหลักนะครับในการเดินทาง นะฮะผมก็มองว่าเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้เป็นถึงโฉนดครุฑแดงแล้วก็ได้ในส่วนของวิวเขาไปด้วยนะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้มีโอกาสมาเดินดูที่ดินแปลงนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่ผมรีวิวบางคนบางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับอย่างที่ตาผมเห็นนะครับเพราะว่าในส่วนของวิวเขาเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินมีวิวเขาสวย นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะมี background นะครับทางด้านหลังนอกจากเขาบางแกกแล้วก็จะมีในส่วนของเขา สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับซึ่งก็จะอยู่เป็นฉากหลังนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นฉากหลัง ก็จะห่างจากแปลงที่ดินนะครับโดยประมาณ10 กิโล แล้วที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะห่างจากในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะอยู่ที่ 40 กิโลเราก็จะใช้นะครับถนนหมายเลข 333 เป็นหลักนะครับในการเดินทาง สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็มาเที่ยวมาดูที่ดินของเราเนี่ยก็โดยประมาณ 220 กิโลนะครับถือว่าเป็นที่ดินวิวเขาเหมาะแก่การที่จะทำโคกหนองนานะครับจัดสรรทำสวนผลไม้ปลูกไม้ป่ายืนต้นก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ถ้าใครซื้อแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็มีคนเช่านะฮะอันนี้ในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินนะครับผมขึ้นภาพ มุมสูงนะครับหรือว่าภาพมุม 90 องศาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของวิวเขากันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในตอนนี้ก็จะอยู่ทางด้านของทิศใต้ ทางด้านของทิศใต้ก็จะเห็นในส่วนของวิวเขาบางแกกนะครับก็ต้องบอกว่าบริเวณตรงนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของบ้านนะฮะที่มีชุมชนนะครับตลอด2ฝั่งทางสามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะครับตอนนี้กล้องก็เลื่อนผ่านมาทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งทางด้านของทิศตะวันตกเนี่ยลักษณะเขาเนี่ยต้องบอกว่ามีลักษณะ ซ้อนกันนะพูดถึงนะครับก็ถือว่าเป็นวิวเขาที่สวยย้ำว่า160 เมตรนะครับก็จะมีในส่วนของคลองน้ำสาธารณะมาพร้อมวิวภูเขา แล้วก็แนวทางด้านนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือก็จะอยู่ที่240 เมตรนะครับยาวจนมาถึงบนทางสาธารณะ ที่อยู่บริเวณทางด้านหน้านะครับน้ำประปาไฟฟ้าย้ำว่ามาถึงแล้วนะครับสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ ทางด้านล่างนะครับสำหรับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าถ้าโทรมาแล้วอาจจะไม่ได้ยินเสียงของผมอาจจะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับก็ชื่อก้อยนะครับสามารถที่จะพูดคุยหรือว่าถามรายละเอียดกับเขาได้เลยนะครับเพราะว่าเขาไปกับผมในที่ดินในทุกๆแปลงนะครับบางคนบางท่านบอกเอาน้องต่อหายไปไหนผมมีหน้าที่บินโดรนรีวิวให้รายละเอียดบางส่วนแต่เขามีรายละเอียดที่ดีกว่าผมนะครับก็ย้ำเอาไว้แล้วก็ฝากกับท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ